สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ได้เป็นเมนูน้ำยากะทิครับข้าวปุ้นน้ำยากะทิใส่ก้ามปูว่าซั่นน้องกันขอมาครับมื้อนี้กินข้าวปุ้นแซ่บๆครับลูกเต้าไปโรงเรียนเหลือแต่น้องกันละเบ้อผู้เดียวครับมื้อนี้มากินนำเล่าว่าจองครับจองหยังก็
จองเบิดเลย
หวายให้พ่อดำกินยังแต่บัดนี้
กินนั่นนี่
ข้าวปุ้นครับได้มาเกือบโลนึงพู้นแหละหรือว่าโลนึงก็บ่จักแม่นกยุบออกหรือบ่ยุบบ่จักครับอันนี้ น้ำยากะทินี่
ใส่ปักเขือ
แม่นกเฮ็ดเองครับเบิ่ง
ปักเขือครับปักเขือ
ผักข้างเคียงแกมเฮา แม่นครับ มีทั้งข้างทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
เอาไปเลย
แซ่บๆสองคนครับมื้อนี้บ่หลายใหญ่ห่างครับ
กินไปเลย
เที่ยวมื้อกันสองเทื่อครับลืมกล้อง
ลืมกล้อง
<laughs> มาพี่น้องมา เบิ่งให้พ่อดำคนก่อนบ่
กะจีเฮ็ดแบบนี้เด้อ
ให้พ่อดำคนก่อนเนาะโอ้โหพุ่นนะครับ
พอดำกินก่อน
ข้าวปุ้นแซ่บๆมื้อนี้
พอดำกินก่อนเลย
พุ่นนะ โอ้เฮ็ดได้สิกินเบิดบาดนี้ พุ่นนะโอ้ย
พอดำกินคนเดียวเลย
กามปูเพิ่นว่า โอ้ยพุ่นนะ
แต่มาค่ะปุ่นให้แม่นกตำหลายๆให้บดำนอนนี่
จัดหนักจัดเต็ม มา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  แซ่บๆครับบาดนี้ ไปลงมือเฮา
พอดำมากินก่อนเลยบอกว่าน่ะ
ลงมือลงมือ เอา
พอดำกินคนเดียวเลย ให้มันเบิดเลยเบิดไปดิ
แซ่บครับไปลงมือ
อุ้ยบดำอยากกิน
สู้ตายครับโดนกันว่ามื้อนี้
แต่ว่าโอ้มันยาวกว่านี้ ก็บอกไว้ไว้อ้าวหวยคนที่กินอยู่ก็โอ้ย หยังโอ้ย
ที่ได้กินอยู่บ่เนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยังไม่อันนี้เป็น โอ้กินแต่คำใหญ่ๆ
เฮ็ดได้ได้กิน
เอาเบิดเลยเอานี่
อย่าเฮ็ดเล่นนะครับ เดี๋ยวพ่อดำตีนะ
โอ้ยแย่งกันเลย มาเด็ดก็ดีก็ดีดีดีเฮ้ยกินข้าวหน่อยนี่ หาดำมา
เอาเลยเอาเลย พ่อดำกินจนสิอิ่มแล้วยังบ่ทันได้กินอยู่ครับ
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ บวบโอ้
เอา ตามแต่สิเฮ็ดไปดอก แซ่บๆคือเก่าเอานั่งลงนะแม่
ว่าอยากยืน
โอ้ย พี่น้องบ่เห็นหน้าเออหั่นแหละยืนเอา แซ่บบ่ฝีมือแม่นก
มันสิเปียก
นั่งลงเหรอ
เพิ่มกินแบบที่แท้
ลองเบิ่งอัน
อืม
ลูกชิ้นนะ
ฮะ
ซื้อลูกชิ้นปลามาลืมวางไว้ครับ <laughs> เลยได้เป็นแบบนี้แทน ครับเพื่อน ผักกะหล่ำ แล้วก็ผักหอมๆครับลืมซื้อ <laughs>
อืม
ครับเนาะ น้ำยากะทิปกติสิมีตีนไก่แม่นบ่ครับ มื้อนี้บ่ได้ต้มใส่ เบิ่งครับมื้อนี้ น้องกันสิสู้พ่อดำน้องกันว่า เก่งเนาะ แซ่บๆอยู่เทิงเถียงครับมื้อนี้ ได้เถียงใหม่ <laughs> แม่นบ่ เผ็ดบ่
อืม
เป็นหยัง
แก้วที่จำ
ฮะ
แก้วติดลิ้น มันก็เจ็บ มันไม่ บ่
แขวติดลิ้นว่าซั่น น้ำยากะทิแกมผักหลายๆ ถั่ว
โอ้ยกินทางกันนี่นะกินทางบ่ดำเลย บ่ดำกินทางนี้บ่กันเอาให้เบิดเลย
เว้ยเข้มข้น บ่ปลาหั่นละ
ให้บ่ดำเลย
เบิ่งครับความเข้มข้น
อิหยังอะ
ปลาป่นเอาเร็วฝนสิตกห่ำแล้ว เก่งอีหลี เฮ็ดคำใหญ่ก็เป็นครับ หุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีเป็นแนวนี้ฮ้วยเป็นตาเอามานำอยู่ครับกินเก่ง เนาะ กินก็เก่ง เว้าก็ยังง่ายอีกครับ น้องกันบ่เว้ายากเดะน้องกันเว้าง่ายครับ พู้นน่ะ แถมกินผักก็เป็น เก่งเนาะ แซ่บๆมื้อนี้ให้จักโลครับ
2-3 หมื่นลูก
1,000 โล <laughs> นั่นล่ะคำใหญ่แห้งอะไรบาดเนี่ย
คำน้อยไหม
บ่ <laughs> เคยคำใหญ่พี่น้องเบิ่งนะครับ
นี่คำใหญ่แล้ว
น้องว่ากินคำใหญ่ๆครับ
ต้องเลย
มีกลาง
ยังมีกับ
บางเทื่อเว้ายากพ่อดำก็ยิกเอานำอยู่เลยครับ บ่แม่นว่าเว้าพ่อดำยิกเป็นอยู่บ่ <laughs> พ่อดำบ่ตีครับยิกเอา
ความเพชร
นำครับ กินทั้งน้องกันครับบัดนี้
ไว้นี่บ่
แม่น บางอย่างนี่คือฝนที่ตก คือสิไปเบิดแล้วคำเพื่อพี่เพื่อน้องครับ แซ่บครับ ของกันแซ่บอยู่บ่ครับ
จับ
นั่น
เอาข้างใน
บางเทื่อ หุ่นบางไหว้บ่อยู่กะมาเฮ็ดกับลาวแหละครับพอได้เป็นหมู่ปากหมู่คุยนะพี่น้อง แต่ว่า FC เพิ่นก็หลายครับ น้องกันทำไมน่ารักจังวะ ผมสิถามให้เด้อครับเด้อเราตอบมาเลย น้องกันทำไมน่ารักจัง <laughs> กอดเงาเงียบ น้องกันน่ารักอีหลีบ่ นะ สวย
สวย โอ้ย สิ
รากมักถั่ว นี่ก็จงมาให้อยู่ครับ เพิ่นมาจากโรงเรียน กินต่อ มา
กินให้เบิดเลย
โน่ ให้กินไว้ โอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยครับเราอิ่ม <laughs> แม่นอยู่ เอาดึกอีกเอา นี่กินแล้วบ่ เฮ็ดพี่น้องสิหาย
เอ้ามันก็อิ่มนะ
ลองเบิ่งนี่กามปู เอาบ่ แซ่บนะหวานครับลองเบิ่งเด้อ เอาละแม่
บ้านเฮาบ่
อันนึงอันนึงพี่น้องว่ากินให้พี่น้องเบิ่งได้อันนึง
จะบ่เบิดบ่
อืม
เบิด
อืม
เบิด
อืม
เบิด
อันนึง
อันนึง
อืม
กินให้เบิดเลย พาเวลามากินบักแตง
อืม
ก็จะกินอันนี้
ความเข้มข้นครับทำเฮ็ดเอง ปากเลื่อมเป็นเลื่อมพี่น้อง <laughs> แนวคนกินครับต้องขอโทษขออภัยนำ ยืนขึ้นมาดู
วะ
เดี๋ยวคำใหญ่กระดอกกระเดียดบัดนี้ปุ๊บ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  ครับมากันสองคนก็ยอกกันสองคนนี่แหละ
อะไรเบ้
โอ้ยขากะวะเอาดึง
ไก่ไปนองเบิ่งไง
เอามาใกล้ เน็ตคำใหญ่ๆ
เอ้าคือตักไปได้วะ
FC ขอมาจัดให้ บางเมนูก็หลายอย่างอยู่ครับเพิ่นขอมายังบ่ทันเฮ็ดให้เพิ่น บริสุทธิ์ทั้งน้ำกะทิเลย
รำกะชุด
เข้มข้นหลายจนบ่มีฮอดน้ำ <laughs> เห็นไหม
อิ่มแล้ว
คือว่าจั่งซั้น อิ่มแหละ คือว่าสิกินผู้เดียวลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้นอยู่ไส
เออ บ่จักลูกชิ้น
อันนั้นคือกำปู กับปู
หวานครับ หอมหวาน
ลองชิมเบิ่งแหน่ ลองชิม
หอมหวาน
โอ้ยมันก็ตัก
คือปูอัด
ปูอัดบ่ ก็ว่ามันแม่นปูอัดบ่
ลองเบิ่ง มีแต่ยันพ่อดำกี่ตัว
ก็มามัน
พ่อดำว่าแซ่บ
กันนะ ไอ้บัว
ใส่แห้ง
ความกินจักเลยอ่ะ
ฮะ
ฮะ จะกินเลยอ่ะ
ครับบ่
แกกินให้เบิดเลย น้ำกินข้าวปุ้น
ครับผม น้องกันกินลูกชิ้น มาที่แรกเพิ่นบ่ซิมเบิ่งครับ ซิมเบิ่งก็แซ่บ แทนลูกชิ้นปลาครับ
เราอย่างติดอยู่ข้างในมันอ่ะ
ใส่มัน กินเลย
แหวะ
<laughs> แซ่บๆสองคนครับมื้อนี้อิ่ม เนาะ อิ่มอยู่วะ
อิ่ม ว่าดำกันที่อยู่นะแม่จันเด้อ
แซ่บแฮง แซ่บพันโลครับมื้อนี้
เอาไปส่งบ้านกันเลยเด้อ
คงอยู่ บอกพี่บอกน้องเฮาซื้อของซอยแหน่
ซื้อของเนี่ยครับ
มีหยังแหน่เจ้าของขาย
แคบหมู
อันนี้เส้นแคบหมู แล้วก็
หอยแครง
ขายหอยแครงบ้านนี่บ่แม่นบ้านเฮาบ่มีหอยแครง หมูยอ
เอาบะ
บอกไหม
อ๋อ หมูยอ
เทียมโทน
เทียมโทน
ไข่ลูกเป็ด
ไข่ลูกเป็ด
ขายบ่แพงครับ
ไข่บ่แพงครับ
พอได้ค่าขนมบักลา
บักลาหลายหลายหลาย
<laughs> ได้ขนมบักลาหลายๆเอ้าพี่น้องอยากซื้อสิ่งซื้อของครับก็อยู่ใต้คอมเมนต์ไว้ครับบ่ว่าสิเป็น หลายอย่างครับพี่น้องอยากได้หยังทางเฮาหาให้ได้ก็สิหาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้ก็หน่อไม้ครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปหาดอก <laughs> หน่อไม้ไร่อ้อ เอ้ามื้อนี้ก็แซ่บๆอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้
ติ๊ดติ๊ด ไอ้ติ๊ดติ๊ดไอ้ติ๊ดติ๊ด
ยิกเด้
อะ
ลองยิกบ่ แทบอยู่มื้อนี้ แทบอยู่ เอาขอบบุญขอบคุณครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาเขามารับชมแล้วก็ขอให้มีความสุขเด้อครับเด้อคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับมื้อนี้วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับแซ่บๆม่วนๆเนาะ อยู่เทิงเถียง
มัน
<laughs> บรรยากาศดีๆครับทงไฮ่ทงนาเฮาคือเก่า <laughs> เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ